ป้ายแดง1.4 ล้านพอเป็นมือสองแล้วเหลือเท่าไหร่ไปดูกัน วันนี้ลุงพามาดู Toyota Ventury ปี 2014 โมเดล Minor Change มีอยู่ 3 รุ่น บอกเลยว่าคันนี้เป็นตัวท็อปออปชั่นจัดเต็ม แถมเป็นเกียร์ออโต้ขับสบายด้วย คันนี้ไฟเป็นแบบ multi reflector และที่สำคัญเลยกระจังหน้าชุดนี้มาใหม่ต่างจากรุ่นที่แล้ว มาพร้อมกับไฟตัดหมอกกระจกหูช้างเป็นโครเมียม ลุงบอกเลยว่าคันนี้ส่วนต่างที่หายไปสามารถเอาไปซื้อ Toyota Altis ป้ายแดงโฉมปัจจุบันได้เลย ภายในคันนี้บอกเลยครับว่าน่าใช้มากพวงมาลัยเนี่ยจับกระชับมือแอร์เป็นแบบอนาล็อกที่สำคัญเลยครับคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้ใครหารถตู้เกียร์ออโต้คันนี้บอกเลยไม่ควรพลาดใครที่กำลังมองหารถ7ที่นั่งใช้ในครอบครัวใช้ในออฟฟิศหรือเอาไปทำอะไรได้ลุงบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนภายในห้องโดยสารด้านหลังนั่งสบายมี 7 ที่นั่งเป็นเบาะตัวใหญ่สีดำมีแอร์ด้านหลังแยกมาให้เรียบร้อยด้านท้ายดีไซน์รุ่นนี้ต่างจากรุ่นที่แล้วมากเพราะว่าตัวก้านเวนจูรี่เนี่ยเด่นชัดมากแล้วก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ 4 จุดด้านท้ายประตูด้านหลังเปิดขึ้นมาใช้งานง่ายเบาะแถวที่3เนี่ยหากว่าเกิดลูกค้าไม่ใช้เนี่ยสามารถพับเก็บขึ้นแล้ววางสัมภาระได้อีกเยอะเลยอ๊อกเล็ตธ์ออโต้เปิดมาแล้วมากกว่า 10 ปีการันตีด้วยยอดขายรับประกันคุณภาพมั่นใจได้แน่นอนคันนี้อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ขายเพียงแค่ 589,000 บาทผ่อนเริ่มต้น 10,000 บาทเท่านั้นใครสนใจคลิกคอมเมนต์ว่าสนใจแล้วลุงโอ๊ตจะจัดให้